ห่งประเทศไทย นำทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสดพิธีการรับพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ในวันนี้นะคะที่ทำการพรรคภูมิใจไทยถนนพหลโยธิน กรุงเทพมหานครค่ะ
สืบเนื่องจากประธานสภาผู้แทนราษฎรได้มีคำสั่งนัดประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2568 นะครับ โดยมีวาระพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ตามมาตรา 159 ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติ ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ด้วยคะแนนเห็นชอบ 311 เสียง ให้นายอนุทิน ชาญวีรกูล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 32 ของประเทศไทยครับ
สำหรับขั้นตอนต่อไปตามรัฐธรรมนูญนะคะ ประธานสภาผู้แทนราษฎร นายวันมูหะมัดนอร์มะทา ได้นำชื่อนายอนุทิน ชาญวีรกูล ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม เพื่อมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี ตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ โดยมีประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการค่ะ